สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับช่องหล้าบ้านนาพาเลาะเนาะพี่น้อง เฮาจะพาท่านผู้ชมหรือว่าไอ้ FC เนาะ ไปเบิ่งกะปูนาเนาะพี่น้อง เฮาสิเอามาเฮ็ดไอ้กะปูดองน้ำปลากินเนาะพี่น้อง ว่าสิหลายบ่ ว่าสิแซ่บ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปจับกะปูนาเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเป็นไอ้เมนูปูดองน้ำปลาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกับบ่าวหล้าเลยเนาะพี่น้อง ไป
พี่น้อง เฮาสิมาจับปูนาครับพี่น้อง จับปูนาไว้ดองกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลงแล้วพี่น้องนี่ อุ้ย กัดมือ กัดมือ นี่พี่น้อง หลายอีหลีหรอ โอ้โห นี่ ปูพอดีงามเนาะพี่น้องเนาะ จับปูนาไว้ดองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ย่างตามตะพังเนาะพี่น้อง ย่างเลาะหาปูนา ปูก็หลายพี่น้อง มันกัดกกเข่าเฮา หลายแท้หลายว่าพี่น้อง มันขึ้นมาพัง นี่พี่น้อง เฮาสิไปดองกินนะพี่น้อง ปูดองน้ำปลาพี่น้องเอ้ย ลงแล้วพี่น้อง อึ๊บ นี่ ไปเสร็จสูตรปูดองน้ำปลานะพี่น้อง ทางแคมนานะพี่น้อง โอ้ เป็นฮูหลายนี่เหรอ ฮูก็มันขึ้นมาพักผ่อนเนาะ โอเคพี่น้อง ไปก่อน นี่ เราก็จะจับเพิ่นมาทำเป็นปูดองน้ำปลาเนาะ ปูดองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคบ่ จะขึ้นมาซ่อนอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง โอ้ ฮูก็หลายเนาะ เวลานั้น นี่พี่น้อง โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ ซ่อนอยู่ในฮูนี่เนาะ กัดกกเข่าจะบ่มีเนาะ ปูหลายขนาดพี่น้อง นี่พี่น้อง สองโตพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 นี่ก็ สะปืดหา อากาศมันฮ้อนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะขึ้นมาตามแจนานี่พี่น้องนี่ แล้วก็สิหาจับเอาเลยเนาะ เพิ่นจะขึ้นมาส้นเด้ อากาศมันฮ้อน แล้วก็น้ำก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง นี่ขึ้นมานี่ มาเฮ็ดฮูใส่กัน มาส้นแถวต้นไม้หญ้า เวลาฝนตกมาพี่น้อง เพิ่นก็สิออกมากินกกข้าวเนาะพี่น้อง กัดจนบางดูพี่น้อง ความหลายของกะปู อันนี้เขาเรียกว่าปูนาของแท้พี่น้องเอ้ย เลาะจับเอาโลดนี่ นี่ นี่ ได้หลายเติบนะ นี่ เฮ็ดฮูแล้วนะ เฮ็ดฮู เฮ็ดกล้วยใส่เลย เฮาสิเลาะจับเอาเลยนี่ นี่ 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 ไปแล้ว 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 นี่ มันปูนาก็แบบธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่แต่ในไฮ่นานี่ ปลูกข้าวจนบ่อยากได้พุ้นแหละพี่น้อง มันหลาย มันจะมีตัวฮูมันกำๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มันจะขึ้นมากัดกกข้าวจนบางเลยเนาะ จนได้เป่งน้ำถิ่มพี่น้องเอ้ย ส้นในต้นไม้ นี่พี่น้อง แบบว่าเฮาย่างจับเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าเกิดว่าไปจกเอาในฮูแฮ่งได้หลายพี่น้อง ช่วงนี้เฮาเป่งน้ำถิ่มมันขอดแล้วเพิ่นจะเข้าฮูแล้วพี่น้อง ปู๊ ปู๊ ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้ว เห็นบ่ นี่ลงน้ำ ปุ๊บ ปุ๊บ แล่นแล้ว นี่ อุ้ย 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 นี่ นี่ก็ลงในนี่แหละพี่น้อง ตายก็หลายพี่น้อง นี่ จับเอาเลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่บักงามเนาะพี่น้องเนาะ มันจะขึ้นมาอยู่ในแบบเย็นๆนี่พี่น้อง นี่ขึ้นมาส้นเห็นบ่ โอ้ แล่นแล้ว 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 อู้ อู้ ขึ้นมาส้น นี่ ได้หลายเติบพี่น้อง จับเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ กัดกกข้าวจนเบิดเลยพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดความหลายของมัน เฮาก็ใช้วิธีนี่แหละจับไปกินครับ มันกัดกกข้าวพี่น้องนี่ นี่ นี่แล้วนี่ มันกัดกกข้าว เฮาก็ต้องกินมันพี่น้อง จนบ่ยังกกข้าวต้องสามใหม่เบิดเลยพี่น้อง นี่ มันสิขึ้นมาส้นแบบนี้ ส้นหลบอากาศเนาะ มันฮ้อนแฮงเนาะ นี่ ข้าวก็งามอยู่ สู้กะปูบ่ได้ครับ กกข้าว ข้าวก็แตกกอนะพี่น้อง แต่ว่ากะปูเขาหลายโพด อุ้ย โอ้โห ออกแล้วน้อง นี่ โอ้ หลายโตเด้อพี่น้อง นี่ เฮาเหยียบไปเนาะ มันจะออกจากฮูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปส้นในฮู เอ้ย มีหนูนำ นี่พี่น้อง เอาง่ายๆ พี่น้อง หากินแบบง่ายๆ เลยนี่ จับเอาเลยพี่น้อง กะปูมันหลายโพดหลายโพพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง โอ้โห ตรงนี้
โอเคเนาะพี่น้อง เฮาจะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดปูดองเลยเนาะพี่น้อง โอเค ไปเบิ่ง
เจ็บเล็บพี่น้องเอ้ย เหยียบไม้ สิหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง
นี่พี่น้อง ปู กะปูนาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาได้มาแล้วเนาะพี่น้อง นี่กะปูนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หลังจากที่เฮาไปจับมามื้อเว็นนี่เนาะ นี่เฮาก็สิมาล้าง ล้างให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาสิดองเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็ล้างก่อนเนาะพี่น้อง ล้างกะปูให้มันสะอาด ล้างปูสะอาดเนาะพี่น้อง นี่ ລ້າງໃນຖັງ ເຮົາກໍຊິລ້າງຖັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂັ້ນຕອນແລກຄືລ້າງປູໃຫ້ມັນສະອາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ປູນາສົດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຈັບມາມື້ເວັນນີ້ເນາະ. ອຸ້ຍ ປູຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູນີ້ເອົາໄປກໍບໍ່ເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະຊິຂັດເອົາປູນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂັດເອົາປູ ເຮົາລ້າງຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຂັດເອົາປູມາ ປູທີ່ເຮົາເຮັດອັນປູດອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ປູສົດໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ປູນາສົດໆ ປູທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍຈະລ້າງເອົາມາ ເອົາມາເຂົ້າ ລ້າງເອົາໃສ່ຄຸໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ໃຊ້ນ້ຳປາສອງຂວດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜີບມືພີ່ນ້ອງ ນີ້ ລ້າງແລ້ວເນາະ. ເຮົາຈະໄປທຳການນອກກະປູເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໃຫ້ກະປູ ແຊ່ເຢັນກະປູເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນສະຫຼົບກໍວ່າແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຈະຊິດອງເນາະ. ຢູ່ ກັດມື ລ້າງສະອາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ສອງຂວດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍໂພດຫຼາຍໂພພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະປູ. ນີ້ ດອງໃສ່ເລີຍເນາະ ໃຫ້ດອງໃສ່ຖັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລ້າງຫຼາຍໆນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລ້າງອີກສອງນ້ຳ. ເຮົາຊິດອງໃສ່ຖັງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖັງອັນນີ້ ເຮົາຊິດອງໃສ່ຖັງສີ. ເຮົາຊິໄດ້ລ້າງນ້ຳໜຶ່ງເນາະ ໜຶ່ງນ້ຳຖິ້ມ. ເຮົາກໍຊິລ້າງນ້ຳສອງພີ່ນ້ອງ ລ້າງໃຫ້ມັນສະອາດ ນ້ຳສອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະປູ ນີ້ນ້ຳທີສອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ ນີ້ ວິທີດອງກະປູເນາະ ວິທີດອງກະປູນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຊິລ້າງນ້ຳທີສອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິລ້າງນ້ຳທີສອງນີ້ ຖືວ່າໂອເຄ ເຮົາກໍໃສ່ຄຸຖັງຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາລ້າງນ້ຳທີສອງໃຫ້ມັນສະອາດຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຕ້ອງເຮັດສະອາດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຫຼາຍເກີນພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄວ້ກິນດົນໆເປັນປີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາໄວ້ໃສ່ຕຳໝາກຫຸ່ງ ຕຳໝາກແຕງ ຕຳໝາກຖົ່ວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຕຳຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ເຮົາໃສ່ຕຳ ໃສ່ຕຳທຸກປະເພດເນາະພີ່ນ້ອງ ປະເພດຕຳ ນີ້ ໂອເຄ ເຮົາກໍຊິໃສ່ ແລ້ວຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປນີ້ ເຮົາຊິໄດ້ໄປນອກກະປູເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເພິ່ນນິ່ງ. ເຮົາຊິຍັດເຂົ້າຊ່ອງຟຣີດເນາະພີ່ນ້ອງ. ສູດຂອງເຮົາຄືຍັດເຂົ້າຊ່ອງຟຣີດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ອງຟຣີດອັນຕູ້ເຢັນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີນ້ຳແຂງເນາະ. ເຮົາຊິນອກເພິ່ນກ່ອນ ໃຫ້ເພິ່ນສະຫຼົບກ່ອນເນາະ. ເຮົາຊິໃສ່ຖົງຢາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາໄປໃສ່ຊ່ອງຟຣີດເພື່ອນອກ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ມີນ້ຳແຂງເນາະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານນ້ຳແຂງມັນຢູ່ໄກເນາະ. ເຮົາຊິຈັບເອົາໃສ່ຖົງຢາງເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຖົງຢາງແລ້ວໄປນອກນ້ຳແຂງໄວ້ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນສະຫຼົບເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈັ່ງມາເຮັດ. ເຮົາບໍ່ມີນ້ຳແຂງ ເຮົາກໍເລີຍໃຊ້ວິທີແຊ່ແຂງເນາະພີ່ນ້ອງ. ປູກັດມືຂອງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ແຂງໄວ້ ໃສ່ຊ່ອງແຂງເນາະ ແຊ່ແຂງປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວອັນໃຊ້ອະໄລນີ້ ຢູ່ໃສຕູ້ຫັ້ນບໍ່?
ແລະມັນນອກແລ້ວເຮົາຈັ່ງຊິມາເຮັດ. ໂອ້ ຖົງບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ເຮົາຊິເຮັດເບິດນີ້ເລີຍ ເຮັດໄວ້ກິນດົນໆນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ປູນາສົດໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປູນາລ້ວນໆນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄຂ່ ໄຂ່ໄກ່ເດີ ມັນເປັນຍັງໄງ?
ນອກນ້ຳແຂງໄວ້. ປົກກະຕິກໍຕ້ອງໃສ່ນ້ຳແຂງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີນ້ຳແຂງ ເຮົາຊິເຂົ້າແຊ່ແຂງໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະໃສ່ຊ່ອງຟຣີດເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ແຊ່ແຂງນອກໄວ້ສັກປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ເຮົາຈະອອກມາເອົາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນອກນ້ຳແຂງໄວ້ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄດ້ຈັງຫວະກະປູນອກພໍດີເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ນອກແລ້ວ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ກະປູນອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນອກແລ້ວເຮົາກໍຈະເອົາໄປ. ໂອເຄນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອູ້ ຍັງນອກບໍ່ເບິດຢູ່ເນາະ ຍັງນອກບໍ່ເບິດ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປເລືອກເອົາ ພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍດີເນາະ. ເອົາມັນຊຶມໆໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຢ່າມັນ. ປູກະຕ່າຍ ເອົາເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ກະປູນອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ມາຊິແກະກະປູເນາະ.
ແຕ່ກໍຄ່ອຍເຂົານະ ຮຽກວ່າແມ່ນ ຄ່ອຍເຂົານີ້ໄດ້ໃສ່ຫູ.
ມາຊິລຽງເດີພີ່ນ້ອງ ລຽງລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍນອກຄືນ້ຳແຂງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ນອກປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຊິລຽງກະປູລົງໄປເນາະ ກະປູກໍບໍ່ຄ່ອຍນອກປານໃດ.
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຍັງບໍ່ນອກ ພໍພິລຶກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າມັນ ມາຊິ ໃສ່ເລີຍເນາະ. ຄືເຮົາກໍຊິເອົາໂຕນອກເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ນີ້ໂຕມັນນອກນຳແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍປູນອກແລ້ວນີ້ ນີ້ ເຮົາກໍຊິໃສ່ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍເກີນໄປບໍ່ຈັກວ່າ ນ້ຳປາເຮົາຊິບໍ່ພໍ. ນີ້ເນາະ ເປັນຖັງໆເລີຍເນາະ. ທີ່ເຫຼືອກໍຈະໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ກ່ອນ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ມັນບໍ່
ນີ້ເນາະ ເອົາປູນອກ ນອກໄປຊິເນາະ. ພໍກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳປາເຮົາບໍ່ພໍເນາະ ມັນຫຼາຍເກີນເນາະ. ເຮົາຈະເອົາພໍດີເນາະ. ເນາະ ໂອເຄ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ເຮົາຊິເຮັດພໍຂວດໜຶ່ງກ່ອນ ມື້ເຮົາຈະຊິເອົາເຮັດອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ເຮົາຊິຊື້ມາເຮັດອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາແຊ່ແຂງໄວ້ກ່ອນເນາະ. ເຮົາຊິເອົາກະທຽມນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະທຽມນີ້ ນີ້ເນາະ. ທຸບແລ້ວບໍ່ກະທຽມ? ກະທຽມເຮົາທຸບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມັນຈະໄດ້ຫອມເພິ່ນວ່າ ມີຄວາມຫອມເຂົ້າໄປເນາະ.
ເທົ່ານີ້ເນາະ.
ເຮົາຈະເອົານ້ຳປາລົງໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳປາບໍ່ຄ່ອຍພໍປານໃດເນາະ.
ໂອ້ ເຫັນເຈົ້າໄດ້ໃນກ່ອງຈັກໜ້ອຍ. ເຂົາຖ່າຍເອົາໃຫ້ ເຂົາຊິລົງຄລິບ.
ອັນນີ້ເດ້ ເອົາຖ່າຍເອົາເລີຍນະ.
ຕ້ອງໃສ່ສອງຂວດນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຮົາຊິໃສ່ຂວດດຽວກ່ອນເນາະ. ຄືວ່າກະປູຂອງເຮົານີ້ບໍ່ຄ່ອຍນອກປານໃດ ຢ່າມັນເນາະ. ເຮົາຊິໃສ່ແປ້ງນົວນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແປ້ງນົວຄືຊູລົດນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ກະປູກໍບໍ່ຄ່ອຍນອກປານໃດ ມື້ນີ້ເລີ່ມແລ້ວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໃສ່ແປ້ງນົວເນາະ ໃສ່ຈັກສອງ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສອງບ່ວງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແລ້ວ
ກະປູກັບພື້ນເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ນະປານໃດ. ເລີ່ມບໍ່
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາດອງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິປະໄວ້ປະມານ 3 ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະຊິມາເບິ່ງວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ລໍລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິກິນໄດ້ບໍ່ ຫຼືກິນບໍ່ໄດ້. ໂອເຄ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍນະ. ເສັດແລ້ວເຮົາກໍຊິປິດໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກຄົບ 3 ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມາພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງປູທີ່ເຮົາດອງໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຄົບ 3 ມື້ແລ້ວກໍຈະອອກມາເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືນ້ຳປາເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຄືປູດອງນ້ຳປາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ເນື້ອ ຕົວຢ່າງທີ່ເຮົາແກະໄວ້ເນາະ. ນີ້ເນື້ອມັນ ກໍຍັງຊ່ຳໄປດ້ວຍນ້ຳປາເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວ່າຄົງສະພາບເດີມເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເນົ່າບໍ່ເສຍເນາະ. ມັນກໍຊິກາຍເປັນປູດອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າປູດອງນ້ຳປາກະສະພາບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເນົ່າເນາະ. ເຮົາກໍຊິເລີ່ມໄປໃສ່ຕຳໝາກຫຸ່ງບໍ່ ຫຼືຕຳໝາກແຕງ ຕຳໝາກຖົ່ວ ຕຳອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າທ່ານຜູ້ຊົມມັກເນາະ. ພວກປະເພດຕຳ ປະເພດຜົນລະໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າມັກຄລິບນີ້ ຖ້າວ່າເຫັນຄລິບນີ້ມີປະໂຫຍດກະຊ່ວຍກັນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຫຼ້າບ້ານນາພາເລາະເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາທຳຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ກົດຕິດຕາມແລ້ວຢ່າລືມກົດກະດິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະໄດ້ຕິດຕາມຄລິບໃໝ່ໆຂອງເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.